แดนเราต้องหากุญแจเพื่อออกจากที่นี่ให้ได้ ในนี้มันน่ากลัวมาก อยู่ใกล้ฉันไว้นะ โอ้ มีตู้เซฟด้วยอะมันถูกล็อก ทั้งหมดถูกล็อกหมดเลย
Yes!
โอ้ดูนั่นสิ มีกุญแจอยู่ในกล่องแน่แน่ มาดูกันว่ามีอะไร ฉันจะหากุญแจมาเดี๋ยวนี้ เออน่าขยะแขยงอะ มันขยับได้ด้วยอะ แต่ฉันต้องหากุญแจให้ได้ โอ้ฉันเจอมันแล้ว เอ้ยน่ากลัว มันคือหนอน
All right,
โอ้อย่างน้อยฉันก็เจอกุญแจ เยี่ยม แล้วในตู้เซฟนี่มีอะไร แม่จ๋า ใครมารบกวนฉันปิดประตู ฮะแดนมีหัวกินแล้วในเซฟอะอย่ามาหลอกกันเลยนะ เดี๋ยวฉันจะดูเอง ปิดประตูซะฉันจะนอน แม่จ๋าฉันกลัว ฉันบอกเธอแล้ว โอ้ดูสิมีกล่องใหม่มาแล้วด้วย ครั้งนี้จะเป็นอะไรนะมาดูกัน แต่ครั้งนี้ตาเธอ Oh my god. เออฉันไม่อยากรู้เลยเออ มีบางอย่างขยับอยู่ในนี้อะโอ้พระเจ้า อย่ากินฉันนะ แต่ยังไงต้องหากุญแจให้เจอ กุญแจอยู่ไหนอะอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ ขอโทษนะคุณงูแต่ไม่อยากรบกวนเลย โอ้อยู่ไหนอะ เอ๊ะ โอ้มันอยู่นี่เองเฮ้ยขยะแขยงอะแต่ฉันได้กุญแจแล้ว เราต้องเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ฉันรู้สึกได้ว่าต้องมีกุญแจอยู่ห้องนี้แน่ๆโอ้ไม่นะ ฮะ เธอชอบกุญแจดอกนี้ไหม แดนเธอชอบปะ เธอเลือกตู้เซฟผิดแล้วล่ะ เธอไปดูกล่องดีกว่ากล่องมาใหม่แล้ว ก็ได้สิดู โอ้อะไรอะรู้สึกแปลกๆอะ บางอย่างที่มันลื่นๆเอ้ยแม่จ๋าฉันหวังจะไม่ใช่น้ำมูกนะ โอ้ได้โปรด โอ้ ฉันเจอกุญแจแล้วล่ะ มันอยู่ในนี้ เอ๊ะน่าขยะแขยงมันคือน้ำมูกจริงๆหรือเปล่า
Okay.
ช่างเถอะลืมมันไปแล้วไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า ในนี้ต้องมีอะไรเจ๋งๆแน่นอน มาดูกันกุ๊กกุ๊กมีใครอยู่บ้างอ้าวแม่จ๋าฉันถูกค้างคาวโจมตีอะช่วยด้วยช่วยฉันทีแดนฉันคิดว่าฉันเลือกผิดตู้แล้ว โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันต้องไปหากุญแจแล้วเหรอ ก็ได้อะขอให้มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตนะโอ้มีบางอย่างเลื่อนๆอยู่ข้างในนี้ ฉันไม่รู้มันคืออะไร แต่มันทำให้ฉันรู้สึกแย่ มันดูเหมือนสมองเลย ฉันคิดไปเองหรือเปล่าเนี่ยอ๋อกุญแจอยู่นี่ไง แล้วเมื่อกี้คืออะไรอะคิดไปนะ เดี๋ยวฉันจะเปิดตู้เซฟเอง และข้างในคือ โอ้ว้าวรถเข็นเด็กน้อย น่ารักจังเลย และใครนอนอยู่ในนี้นะ แม่จ๋า มันคือโครงกระดูกเล็กๆอะเอามันออกไป เออ มีกล่องใหม่มาแล้ว
Okay.
เราใกล้จะถึงความจริงแล้ว เออ ครั้งนี้เธอต้องหากุญแจให้เจอนะ ไม่มีปัญหา มีบางอย่างที่นุ่มแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยมในนี้ด้วย โอ้ฉันคิดว่ากุญแจอยู่ข้างในนะ เราต้องเจาะมันเข้าไป รู้สึกเหมือนเจลลี่เลย อ๋อฉันรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันเจาะได้ยากจริงๆ ฉันกำลังเข้าใกล้กุญแจแล้ว อ๋อ นี่ไงกุญแจ โอ้เย่อีมือเหนียวจัง และอะไรอยู่ในตู้เซฟนะ เราไม่ไหวแล้วอยากรู้ โอ้แดนช่วยด้วยฉันถูกลากลงไปนรกอ่ะช่วยด้วย
ฉันไม่อยากให้เธอไป ออกมานะ ตีเลยตีเลยเฮ้ยเธอโอเคมะ เยี่ยม งั้นแล้วกล่องต่อไปมาแล้ว เราต้องไปหากุญแจ นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย แม่จ๋า นี่มันเหมือนหนูเลยฉันจำได้ ฉันกลัวหนูที่สุดนะ เร็วเข้ามิสเตอร์เมาส์ฉันแค่อยากได้กุญแจ อย่ากัดฉันนะ เจอกุญแจแล้วหรือเปล่าเนี่ย โอ้ไม่นะ นี่ไม่ใช่กุญแจ
เอามันออกไป
เฮ้อแล้วกุญแจอยู่ไหนอะโอ้ยอยู่นี่เอง ไหนที่สุดมาเปิดตู้เซฟกันดีกว่า พร้อมหรือยัง อะไรอยู่ข้างในอะ เออ มีอาฉันถูกน้ำสาดอะหวังว่าจะไม่ใช่เลือดนะ ทำไมของเราถึงเป็นสีแดงอะมันคือเลือดหรือเปล่าเนี่ย
ฉันกลัวเลือด
มีอาตื่นแล้วเข้าตื่นสิตั้งสติก่อนเธอคือคนต่อไปที่ต้องไปหากุญแจนะ
ก็ได้ไม่มีปัญหา หวังว่าคงไม่มีของน่ารังเกียจอยู่ข้างในอีกแล้วนะ เออ มีบางอย่างที่กลมๆแล้วก็ยืดหยุ่นด้วย รู้สึกเหมือนว่ากำลังเจาะหัวใครสักคนเลยอะ มันคืออะไรอะ ต้องขุดไปเรื่อยๆโอ้เมื่อไหร่จะเจอกุญแจนะ อ๋อ นี่ไงกุญแจ ไปเปิดตู้เซฟกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นกุญแจสำหรับตู้เซฟตู้นี้แหละ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ เออดูเหมือนปุ่มอะไรสักอย่าง แดนอยากกดไหม เอาเลย
เออเธอกดดีกว่า
ก็ได้กดแล้วนะ เอออะไรกันเนี่ยแม่จ๋าให้ตาย ฉันถูกลาดด้วยของเหลวเยอะมากเลย หวังว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะ เออ แดน มีกล่องใหม่มาแล้ว ไปเปิดเร็วเข้า
เออฉันต้องเปิดอีกแล้ว เอาล่ะมาดูกันว่าอะไรข้างใน ในนี้ไม่อะไรขยับได้อีกแล้ว แต่กุญแจอยู่ที่ไหนอะเออ ฉันอยู่ไหนอะ อ๋อ เจอแล้ว แต่อะไรอยู่ข้างในอะ เอาไม่นะ สิ่งนี้ที่ฉันกลัวมากกว่าหนูก็คือแมลงสาบขนาดตัวใหญ่เท่ากับนิ้วของฉันเลยอะตอนนี้ต้องรีบไปเปิดตู้เซฟแล้ว อะไรอยู่ข้างในนะ โอ้โอ้มีอา ฉันพยายามจะไม่ขยับ แต่มีแมงมุมขนตัวใหญ่อยู่บนหน้าฉันนะ เอาออกไปที
แดน มันคือแมงมุมตัวใหญ่มากเลยอะ
จบกัน มันต้องกินฉันแน่ๆทำยังไงดี ฉันสลัดมันออกแล้วน่ากลัวมากไม่เอากล่องมาแล้ว
อีกแล้วมันมีกี่กล่องกันนะ ฉันหวังว่ามันจะไม่มีสัตว์ประหลาดอยู่ข้างใน
เอ๊ะมีบางอย่างเลื่อนๆอีกแล้วทำไมฉันถึงเจอเรื่องน่าขยะแขยงอะ เอาล่ะเราต้องตั้งใจหากุญแจ สัมผัสมันทำให้ฉันนึกถึงอึเลยอะ น่าขยะแขยงจริงๆดีนะไม่มีกลิ่นเหม็นงั้นก็ดีโอ้ฉันพบกุญแจแล้วเอ๊ะนี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดใช่ไหมะ โอ้มันคือช็อกโกแลตวิเศษไปเลยอร่อยมากอย่างน้อยก็มีสิ่งดีๆอยากลองไหมแดน ก็ได้ไม่เป็นไรตอนนี้จะเปิดตู้แล้วนะ อะไรอยู่ข้างในนะต้องเป็นของดีแน่ๆมาดูกัน โอ้มันคือฟักทองงั้นเหรอ ฉันบอกแล้วมันดีฟักทองจะไม่ทำอะไรเราหรอก อะไรอยู่ข้างในอะ มีอ๋อกุญแจอยู่ข้างใน เราจะได้ออกไปจากคุกนี่แล้วในที่สุดเย้
เย้เราได้ออกจากห้องนี้แล้วออกไปกันเถอะ
ฉันหวังว่าเราจะลืมเรื่องนี้เหมือนฝันร้ายนะ มาลองเปิดกันเถอะ เย้มันได้ผลล่ะ รีบออกไปกันเถอะเย้
อ่ะไปกันเลยมาดูกันว่าฉันได้อะไร
Okay.
โอ้โหช็อกโกแลตแสนอร่อย แต่ว่าละลายแล้ว เราจะทำยังไงกับมันดีอะ เธอหัวเราะเร็วเกินไปนะฟีบี้แต่ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วเมื่อไม่นานนี้ฉันเห็น life hack ที่ TikTok ในการวาดรูปด้วยช็อกโกแลต งั้นมาลองกันเลย ช็อกโกแลตอร่อยจังเลย ตอนนี้ต้องวาดเป็นรูปหัวใจ อ๋อใช่น่ากินมาก
Cool.
ให้10 เต็ม 10ไปเลย ตอนนี้เธอเปิดฝาได้แล้วล่ะ ได้เลยฉันได้ช็อกโกแลตแท่งแบบแช่แข็งแต่แบบนี้ก็ดีกว่านะเดี๋ยวเอาน้ำแข็งออกให้หมดก่อนแล้วก็มาลองกัน กลิ่นหอมมาก อ้ายเจ็บจังเลย แล้วเข้าสิหักสิช็อกโกแลตโง่ เจนช็อกโกแลตแท่งนี้ไม่อยากถูกฉันกินนะมันไม่หักเลยสักนิด เอาล่ะจะลองเลียแล้วกัน อร่อยจังเธอนี่แปลกจริงๆฟีบี้มันดูดีกว่าว่าเธอจะวาดรูปช็อกโกแลตด้วยอะไรอีก ดูสิมันคือแมวเหมียวแสนน่ารัก ไม่ใช่แค่สวยงามเท่านั้นแต่ยังอร่อยเกินบรรยาย อร่อยจังส่วนเธอก็เลยช็อกโกแลตต่อไปนะ เปิดหลังจาก3 2 1โอ้โหมันคือบะหมี่จีน ฉันได้แบบแช่แข็งอะ ทำไมโชคร้ายแบบนี้มันดูไม่น่ากินสักนิด ส่วนฉันได้บะหมี่ร้อนๆแสนอร่อยงั้นก็มาลองกัน ฉันชอบบะหมี่จีนมันอร่อยมาก โอ้แต่ฉันลืมไปเลยว่ามันเผ็ดด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเผ็ดจังเลยฟีบี้ช่วยฉันด้วยทำอะไรสักอย่างสิ จริงด้วยฉันสามารถละลายบะหมี่ด้วยลมหายใจสุดร้อนแรงของเธอเจ๋งจังนี่แหละที่ฉันต้องการ อร่อยจังเลยขอบคุณนะเจนที่ช่วยบะหมี่ให้นะ โอ้โทษทีก็มันอร่อยมาก แล้วใครจะเปิดก่อนดี ดูนั่นสิ ฉันเป็นคนแรก โอ้โห ฉันได้พิซซ่าเจ๋งไปเลย แถมมันยังร้อนๆอยู่ด้วย มันดูน่ากินแล้วก็มีกลิ่นหอมอร่อย ต้องลองเดี๋ยวนี้ โอ้โหแถมยังมีชีสยืดๆด้วย เจน เธอน่าจะลองเหมือนกันนะ แต่ไม่ใช่ของฉัน เปิดฝาของเธอเร็วเข้า ก็ได้มาดูกันดีกว่าว่าฉันได้อะไรอ่ะ โอ้โห ฉันก็ได้พิซซ่าเหมือนกัน แต่ของฉันมันถูกแช่แข็ง แย่ที่สุด ไม่มีชีสยืดด้วย แถมฉันไม่สามารถกัดมันได้อีก ทำไงดีเนี่ย ฟีบี้ฉันอยากกินพิซซ่าอร่อยๆแต่ของฉันมีน้ำแข็งอะ ฉันแล้วต้องทำยังไง เอาพิซซ่าเข้าปากสิเดี๋ยวฉันช่วยเอง แล้วฉันจะปิดปากให้เธอ โอ้เย่มันได้ผล แล้วเธอคิดว่าไง ฟีบี้ขอบคุณนั้นที่ช่วยมาอร่อยมากๆเลย โอ้เจนฟันหายไปอะ อะไรนะ ไม่จริง เอาไม่นะฟันของฉันมันสวยขาวและก็สวยงามเลวร้ายที่สุดฉันจะไม่กินพิซซ่าห่วยอีกแล้ว เจนเธอกินพิซซ่าของฉันได้นะ มันทั้งร้อนและก็อร่อยมากด้วย อะไรอยู่ใต้ฝาของฉันกัน อะไรอะอยากเล่นในนกสู้งั้นเหรอก็ได้มันเลย รู้ไหมแข่งกับฉันไม่มีประโยชน์หรอก เพราะฉันต้องชนะแน่นอน เห็นไหมล่ะ เอาล่ะมาดูกันว่าคืออะไร เออฉันไม่เข้าใจเลยอะมันคืออะไรเนี่ย มันดูแปลกๆ ไม่เข้าใจอะแล้วเธอได้อะไร
Okay.
โอ้โห มันคือจุ๊บจุ๊บ หมายความว่าฉันได้อมยิ้มที่ละลายแล้ว ฉันโชคดีจริงๆ จุ๊บจุ๊บน่ากินจัง อร่อยมากโอ้ลิ้นของฉันติดนะ เจ็บจังเลย โอ๊ยโอ๊ยไม่นะ ฉันไม่อยากเจ็บนั้นอีกแล้ว ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้ ฉันจะแกล้งเจน ในตอนที่เธอไม่ได้มอง ฉันใช้ลิ้นปลอม และแกล้งมันติดอยู่ อยากรู้จังว่าเธอทำยังไง เอาล่ะฉันพร้อมแล้ว เจน เจนช่วยฉันด้วยลิ้นของฉันติดอยู่กับอมยิ้มนะ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเพื่อนฉันจะดึง เฮ้อสำเร็จ โอ้ยอย่าทำแบบนั้นอีกนะ ลิ้นปลอมกันเหรอมันตลกเลย เอาล่ะมาลองอมยิ้มของฉันกันดีกว่า ดูไหมว่าฉันทำอะไร หากเราจุ่มคาราเมลเล็กน้อยที่ปลายหลอดแล้วก็เป่า มันจะเป็นลูกบอลคาราเมลสุดเจ๋ง โอ้เจ๋งไปเลย เธอต้องการอะไร ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียว มาเป่ายิงฉุบกันเถอะใครชนะได้เปิดก่อน ง่ายมากฉันชนะ นี่มือนะ โอ้โหว้าว ฉันได้นักเก็ตแล้วมันก็ร้อนด้วย ใช่ เห็นไหมล่ะ นักเก็ตร้อนๆถึงจะอร่อย โอ้ยร้อน ต้องเป่าสักหน่อย ตอนนี้แหละมันลองกัน อร่อยจัง เจนอย่าแตะต้องนักเก็ตของฉันเด็ดขาดนะ ดูของเธอสิ ก็ได้ฉันรู้อยู่แล้วว่าฉันต้องได้นักเก็ตแช่แข็งอะแต่ฉันต้องทำยังไงกับมันดี โอ้ยมันทั้งเย็นแล้วก็ทั้งแข็งด้วย โอ้ยแค่กัดก็เจ็บแล้ว มันกินไม่ได้เลย ต้องทำมันอุ่นด้วยอะไรสักอย่าง ฟีบี้ขอยืมที่หนีบผมแป๊บหนึ่งนะ จากนั้นก็รอให้นักเก็ตอุ่นหวังว่าจะพอเร็วๆนะ ฉันไม่ได้นอนนะ ฟีบี้ฝันถึงยูนิคอร์นเหมือนกันหรือเปล่า โอ้โหนักเก็ตของฉันได้ที่แล้วเจ๋งไปเลย มาลองกัน ดูสิมันน่ากินแค่ไหน อร่อยมาก ฉันขอเริ่มก่อนนะ
Okay.
เอาเย่ขอบคุณ ฉันได้วาฟเฟิลแต่ว่ามันถูกแช่แข็งอะแถมมีควันออกมาด้วย เอาเนยออกไปก่อน ตอนนี้ก็มาลองกัน บางทีมันอาจจะอร่อยก็ได้นะเธอเปิดฝาได้แล้ว เลิกหัวเราะสักที เอาว้าวฉันได้วาฟเฟิลร้อนๆแสนอร่อย เจ๋งจังเลย ตอนนี้มาลองกัน อ่ะมันร้อนมากอะฉันลืมไปว่าอาหารร้อนๆไม่ได้อร่อยเสมอไป เฮ้ยขอบคุณนะเจน เธอช่วยฉันไว้ ตอนนี้ได้เวลาลองกันแล้ว แต่ฉันจะใช้ส้อมกับมีด หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเป่านิดหน่อย แล้วก็ลอง โอ๊ยโอ๊ยเจนเธอทำอะไรอะ ระวังหน่อยสิ ฉันจะพยายามทำวัฟเฟิลให้แตกไง โอ้มันแข็งมาก ฉันไม่อยากให้ฟันหักอะ ไม่นะฉันไม่ชอบเลยมันทั้งแข็งและก็เย็น ฉันว่านั่งดูคนกินวัฟเฟิลแสนอร่อยดีกว่า โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว เจน ฉันจะแบ่งของอร่อยให้เธอด้วยนะ มากินวัฟเฟิลแสนอร่อยด้วยกันสิ เร็วเข้า มันรออยู่นะ เอาเย้มา
หนูน้อยวาดรูปเสร็จแล้วเธอต้องการกินอะไรล่ะ เธออยากกินแพนเค้กทุกคนทำได้ไหม พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วล่ะ พร้อมแล้วล่ะ ย่าพร้อมแล้ว โอ้คุณย่าโอเคไหมคะ มีอะไรหักหรือเปล่าเนี่ย เอาล่ะ งั้นไปเริ่มกันเลย แป้งของย่าก็พร้อม ย่ารู้วิธีทำแพนเค้กที่อร่อยต้องทำยังไง ตอนนี้เรามาทำกองแพนเค้กสำหรับเด็กน้อยกันเถอะ และจากนั้นก็ กลิ่นหอมมากเลย เอาล่ะ เรียบร้อย ตอนนี้ก็เพิ่มความหวานลงไปด้วย และหลานรักของย่าต้องชอบมันแน่ๆ จะเพิ่มน้ำเชื่อมเมเปิลของโปรด และก็ เนยด้วย
ส่วนฉันทำแพนเค้กสีรุ้ง เพราะว่าฉันมีแป้งโดครบทุกสีเลย สุดยอด โอ้ทำไมสีฟ้าไหลไม่ออกล่ะ ทำไมอะ ออกมาสิ โอ้ย แป้งเต็มหน้าฉันเลยอะ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีไม่ต้องห่วง ฉันออกก็เรียบร้อยแล้ว ทำอาหารต่อกันเลย เอาล่ะ นี่คือแพนเค้กชิ้นแรก สมบูรณ์แบบ มีสีรุ้งแล้วจะขาดยูนิคอร์นได้ยังไง ใช่แล้วต้องมีมันด้วย ทำเสร็จแล้วล่ะ คุณย่าคิดว่าไงบ้างคะ สวยงามมาก
ฉันไม่เห็นมีสีดำเลย มันอยู่ที่ไหน ติง โอ้ แกมาแล้ว ไปเอาสีดำมาให้ฉันที ขอบคุณ เยี่ยมมากหยดลงไปสัก2-3 หยด เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เราก็ดูดแป้งขึ้นมาด้วยเข็มฉีดยา มันช่วยวาดสะดวกมากขึ้น ตอนนี้ฉันจะวาดแยงแมงมุมแล้วก็แมงมุมที่น่ากลัวมากๆให้ดู น่ารักจังเลย ดูนั่นสิ ตกแต่งจานด้วยเลือดสด โอ้หมายถึงน้ำเชื่อมรสสตรอเบอรี่นะ แล้วก็วางใยแมงมุมและแมงมุมน่ารักของฉันลงไป ผลงานชิ้นเอกของฉัน โอ้ว้าวเวนส์เดย์มันออกมาสยองเออน่ากินนะ น่ากินมากๆ ใช่ทุกคนพร้อมหรือยัง หนูน้อยรีบๆลองตอนที่มันยังร้อนอยู่ แล้วเรามีอะไรกันบ้าง ทุกจานสวยมากเลย โอ้ยนี่มันคือแมงมุมจริงๆงั้นเหรอ แม่จ๋า ไม่อะมันคือแพนเค้ก เวนส์เดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะอร่อยกว่าที่เห็นกันได้นะ แมงมุมทั้งน่ารักและไม่น่ากลัวสักนิดมันเป็นของกินนะ อร่อยจัง แล้วอะไรต่อ โอ้แพนเค้กกับน้ำเชื่อมฉ่ำๆน่ากินจังเลย งั้นมาลองกัน ทั้งอร่อย แล้วก็หวานด้วย ยำยำแล้วอะไรต่อ โอ้ว้าว มันคือแพนเค้กรูปยูนิคอร์น และสายรุ้งด้วย โอ้บินสูงๆเลยยูนิคอร์นของฉัน แล้วก็บินเข้าปาก มันอร่อยเกินบรรยาย
All right, all right,
และแพนเค้กที่ชนะก็คือยูนิคอร์น อินนิดยินดีด้วย ครั้งนี้หนูอยากกินเฟรนช์ฟรายส์ ทำได้ไหมหนูอยากสุดๆเลย หนูน้อยไม่ต้องห่วงนะ ทุกคนคือมืออาชีพที่มีประสบการณ์ในห้องครัว ใช่ไหมคะคุณย่า ใช่แล้ว เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาจากไหนกัน อินิดระวังด้วยสิ ย่าเต็มไปด้วยเปลือกมันฝรั่งทั้งตัวเลย อินิดเอ้ยย่ากดไม่ลงหรอก เธอนี่น่ารักจริงๆ ความสุขของย่าให้ช่วยเหรอ ก็ได้ งั้นรีบดึงออกมาให้ได้อีกนิดเดียวได้แล้ว ขอบคุณค่ะคุณย่า ต่อไปฉันจะหั่นมันด้วยมีดแบบพิเศษ ดูสิ เป็นชิ้นมันฝรั่งที่สวยมากๆ แบบหยากๆนะ ความคิดบ้าๆเข้ามาในหัวฉันอีกแล้วล่ะ ฉันจะทำมันฝรั่งหลากสี มันเจ๋งใช่ไหมะ ฉันได้มันฝรั่งสีรุ้งสุดเจ๋ง หนูน้อยต้องไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแน่ๆ เรียบร้อยใกล้เสร็จแล้วล่ะ เหลือแค่ต้องเอาไปทอด ฉันมีกระทะแล้วก็น้ำมันด้วย จากนั้นก็เตา แล้วก็ไปทอดกัน เจ๋งใช่ไหมะ มันง่ายมากจนฉันอยากเป็นเชฟเลยนะเนี่ย แค่ต้องใส่หมวกใช่ปะ มันจะเป็นสีรุ้งไหมนะ ตอนนี้ก็มาเรียงที่จาน มันฝรั่งของฉันพร้อมแล้ว
อีนิดเธอเก่งมากเลย มันออกมาดีจริงๆนะย่าจะทอดมันฝรั่งเหมือนกัน แต่ว่าย่าทำมันฝรั่งแบบธรรมดาไม่มีสีนะ แต่มันก็อร่อยมากๆแล้วก็กรอบด้วย หยุดกินไม่ได้แน่นอน จากนั้นต้องใส่ซอสมะเขือเทศด้วย อร่อยมาก ส่วนมันฝรั่งของฉันก็สุกแล้ว ตักใส่จานได้ ตอนนี้มาเปลี่ยนสีกัน อ๋อเลอะนิดหน่อยนะ แน่นอนว่าสีดำเหมาะกับฉันมาก แต่ฉันไม่พร้อมสำหรับสไตล์ใหม่แบบนี้ เพราะงั้นฉันอยากทำให้มันฝรั่งเป็นสีดำไม่ใช่ตัวเอง เดี๋ยวฉันจะทำมันฝรั่งจากนรกที่ร้อนแรงของจริง ตอนนี้แหละขั้นตอนสุดท้ายแล้ว วอลล่า เธอคงไม่คิดใช่ไหมว่าฉันจะแค่มันฝรั่งสีดำนะ มันชื่อคลาวส์ หนูน้อยมันฝรั่งพร้อมแล้วล่ะ ตอนนี้มันลองกันเลย ว้าว เป็นมันฝรั่งที่สวยงามจริงๆ ส่วนเวนสเดย์ทำให้หนูกลัวอีกแล้วอะ แต่หนูจะไม่กลัวอีกต่อไป มันคือมันฝรั่ง อร่อยสุดๆด้วย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วต่อไปคืออะไร โอ้มันคือมันฝรั่งธรรมดากับซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็ไม่เลวนะ อร่อยมากๆมากๆเลย อร่อยเกินบรรยาย โอ้แต่จานนี้ทำให้หนูสนใจสุดๆ มันคือมันฝรั่งสีรุ้ง หนูเคยเห็นมันแค่ในฝันเท่านั้นนะเนี่ย แล้วฟันก็เปลี่ยนสีด้วย หนูอิ่มแล้วล่ะ แต่ผู้ชนะก็คือมันฝรั่งสีรุ้ง ว้าวอินนิดเธอชนะอีกแล้วล่ะ ยินดีด้วยนะทำได้ดีมาก หนูน้อยเกือบวาดรูปเสร็จแล้ว ครั้งนี้คืออะไร เธออยากกินเบอร์เกอร์ ว้าว ทุกคนพร้อมหรือยัง แน่นอนต้องพร้อมอยู่แล้ว ย่าจะทำเบอร์เกอร์ที่ดีที่สุดในชีวิตของหลานเลย ตอนนี้เราจะปิ้งขนมปัง จากนั้นก็เพิ่มมะเขือเทศที่หั่นเป็นแว่นๆซะก่อนนะ แบบนี้เลย และเนื้อสับด้วยสิ่งที่สำคัญก็คือต้องทอดเนื้อจากเนื้อสับที่ดีเท่านั้น แบบนี้ และหลังจากนั้นก็สามารถเอามาประกอบร่างกันได้ ขนมปังผักสลัดสดๆ เนื้อชุ่มฉ่ำชีส มะเขือเทศและขนมปังอีกชั้นหนึ่ง โอ้เย่ย่าทำเสร็จหมดแล้วล่ะ โอ้ไม่เอานะอีนิด มันแค่แซนด์วิชง่ายๆ ไม่ต้องมาอ้อนย่าเลย เอาล่ะหนูก็มีไอเดียเหมือนกัน ขนมปังมันธรรมดาเกินไปฉันใช้อะไรที่อร่อยมากกว่านั้น โดนัท จากนั้นราดด้วยน้ำเชื่อมสตรอเบอรี่หวานๆ วัตถุดิบก็คือ ขนมและขนมเยอะๆ หนูน้อยชอบทุกอย่างที่มีรสหวาน เปรี้ยวและก็อร่อยด้วย
ขนมหวานคือสิ่งที่สำคัญที่สุด มันอร่อยมากเลย
All right,
เอาล่ะเหลือแค่เพิ่มมัชเมลโล่ด้วย น่ากิน ทั้งอร่อยและหวานด้วย ฉันยังอยากกินมันเองเลยนะเนี่ย ดูสิ สวยงามมาก พร้อมแล้ว เอาล่ะ ขนมปังดำของฉันพร้อมแล้ว จากนั้นใส่ชีสลงไป เนื้อทอดแดงๆ เราต้องการชีสมากกว่านี้ และก็เลือดด้วย โอ้ ฉันหมายถึงซอสมะเขือเทศนะ ใช่แล้วเยี่ยมมาก และอย่าลืมขั้นตอนสุดท้ายด้วยนะ การตกแต่ง มันฝรั่งทอด มันจะกลายเป็นเลนที่เหมาะสมสำหรับสัตว์ประหลาดของฉันเอง ติงฉันต้องการความช่วยเหลือ
Let's go!
ใช่ ไม่ต้องกลัวหรอก มันไม่กินทุกคนหรอก มันไม่มีปากด้วยซ้ำ เธออยากได้เยลลี่ลูกตาของฉันงั้นเหรอ นี่ ฉันก็อยากกินมันเหมือนกันนะ ขอบใจมากติง ตอนนี้เอาเยลลี่ลูกตามาให้ฉัน มันเหมาะกับเธอมาก แต่ตอนนี้เบอร์เกอร์ของฉันต้องการมันมากกว่า เบอร์เกอร์ของฉันออกมาน่ารักมาก พร้อมให้ลองแล้ว เบอร์เกอร์ดูน่ากินมาก เริ่มจากอันไหนดีนะ งั้นเริ่มจากสัตว์ประหลาดแล้วกัน อ้ามตลกมากเลย แล้วก็อร่อยมากด้วย แล้วอะไรต่อ อ๋อ ใช่แล้ว เบอร์เกอร์ชิ้นนี้ดูเหมือนที่หนูว่าเลย มันต้องอร่อยแน่นอน งั้นมาลองกัน เอ๊ะ มันหัวหอมนะใครขี้แยง ไม่ล่ะหนูไม่อยากลองอีกแล้ว คุณย่าหนูไม่ชอบกินหัวหอม เอาล่ะ ยังเหลืออันที่สดใสที่สุดอยู่ มันคือเบอร์เกอร์หวานๆจากอีหนึ่งนั่นเหรอ มีมัชเมลโล่ด้วยไม่เลวเลยทั้งหวานและอร่อย หนูเลือกไม่ได้งั้นมานับกัน และผู้ชนะคือจานนี้ แถมยังมีเยลลี่ลูกตาด้วย แบบนี้ชนะใสๆเวนส์เดย์ยินดีด้วยนะ มันทำให้เธอดีใจใช่ไหม โอ้ว้าวเร็วเข้าเวนส์เดย์ยิ้มให้กว้างกว่านี้สิ ยิงฟันเลย ไม่เหรอ ช่างเถอะที่มีรอยยิ้มที่สวยมากนะ หนูอยากดื่มโกโก้ ทุกคนทำได้ไหม ทุกคนพร้อมหรือยังหวังทุกคนจะทำได้นะใครจะเริ่มเป็นคนแรกล่ะ เร็วเข้า ตอนนี้อยากจะผสมผงโกโก้กับนมในหม้อ มันจะออกมาเป็นโกโก้ที่อร่อยที่สุดเลย มาเพิ่มช็อกโกแลตแท่งกันด้วยนะ เครื่องดื่มช็อกโกแลตแสนอร่อย และโกโก้ต้องดื่มจากแก้วที่มีหน้าของคุณย่าอยู่เท่านั้น ดีขึ้นเยอะ เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าใครเป็นที่หนึ่งที่นี่ คุณย่าเก่งที่สุดเลยค่ะ แต่ของฉันก็ไม่แพ้กันโกโก้นะ ฉันเจอช็อกโกแลตที่อร่อยมากด้วย ตอนนี้เติมน้ำตาลลงไปในหม้อ ใช่ค่ะแค่นิดเดียว นิดเดียวนะ
Okay.
โอ้มันหกนะคะ และตอนนี้ก็นม เอ้ยทำหกซะแล้ว แต่ว่ายังเหลือพอสำหรับโกโก้อยู่บ้าง
Okay.
เอาล่ะต่อไป สีขาวน่าเบื่อต้องเติมสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าด้วย ดูสิสวยจังเลย แล้วก็ครีมสีเหลืองจะมีประโยชน์ ตอนนี้เราจะวาดมันที่ปากแก้ว และอย่าลืม sprinkle สีสันสดใสด้วยนะ จากนั้นก็เทโกโก้สีฟ้าของเราลงไป เจ๋งใช่ไหมะ ฉันคิดว่ามันสุดยอดมากเลย หนูน้อยต้องดีใจแน่นอน หวานกว่านี้แต่ตกแต่งอีกนิดหน่อย เธอชอบมันไหม สวยงามมาก ฉันทำเสร็จแล้ว ติงเธอเห็นสีน้ำแสบตานั่นไหม ทำไมฉันต้องมาอยู่รวมกับคนพวกนี้ด้วย ฉันคิดว่าเธอคงรู้ว่าฉันจะทำโกโก้แบบไหนนะ เทโกโก้สุดเข้มข้นลงในแก้วโป๊ด แล้วก็เพิ่มเครื่องประดับและหนอนที่น่ากลัว มันก็แค่เยลลี่นะ ไม่ต้องกลัวหรอก พร้อมแล้ว ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว งั้นเรามาเริ่มกันเลย หนูน้อยเธอพร้อมหรือยัง ใช่แล้วหนูพร้อมเสมอ ทุกแก้วดูน่าอร่อยมาก โกโก้แก้วนี้สดใสสุดๆ อีนี่เป็นคนทำมันอย่างแน่นอน อร่อยจังเลย อ๋อ และอันนี้คือคุณย่าที่รักของหนู โกโก้ของคุณย่าอร่อยเสมอเลย โอ้เวสเดย์อีกแล้ว กะโหลกที่เธอชอบ งั้นมาลองกัน ทั้งเยลลี่และโกโก้อร่อยมากเลย
Okay.
แต่หนูต้องเลือกแก้วนึงนะสิ งั้นหนูเลือกแก้วนี้ อินิ